วิธีออกแบบข้อความย้อนยุค Vintage Illustrator นะครับ ข้อความย้อนยุคแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีการว่าทำกันแบบยังไงนะครับ อันแรกพี่ก็มาที่เครื่องมือ Type Tool นะครับ มาเลือก อันนี้พี่จะเลือกพื้น background ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Object นะครับ มาที่คำว่า Lock Selection นะครับ เพื่อสะดวกในการทำงาน จากนั้นก็เลือกที่เครื่องมือ Type Tool นะครับ มาเลือก Select พื้นที่แบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Vintage นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นพี่ก็ select เลือกแบบนี้เลยนะครับ เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาเลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์ที่พี่เลือกเอาไว้ก็คือฟอนต์ อันนี้นะครับ เป็นฟอนต์นี้นะครับ ก็ลักษณะเป็นโบนะครับ จากตรงนี้ก็จะเป็นห้าร้อยนะครับ เป็นฟอนต์แบบนี้นะครับ รู้สึกว่าไม่ใช่ฟอนต์โบนะครับ จะเป็นฟอนต์ปกติครับ ฟอนต์ปกติแบบนี้นะครับ จากนั้นพี่ก็จะ Ctrl T นะครับ เพื่อเลือกเอา character ออกมานะครับ สำหรับสามตัวนี้นะครับ พี่ก็จะ select แบบนี้นะครับ สามตัว ตรงนี้พี่จะเพิ่มความห่างเป็น ห้าสิบ นะครับ ให้ความห่างมันเท่ากับ ห้าสิบ ส่วน สี่ ตัวนี้นะครับ ก็ความห่างอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราทำแล้วนะครับ ตัวมันจะขยายออกนะครับ ถ้าเราไม่เพิ่มความห่างระหว่างตัวอักษร มันจะทำให้ดูแล้วติดกันไปหมด มันจะไม่สวยนะครับ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลือกมาที่คำว่า Windows นะครับ เลือกคำว่า appearance เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกพื้นเป็น none นะครับ พื้นเป็น none แบบนี้ จากนั้นก็มาที่คำว่า appearance นะครับ เราก็มาเลือกเพิ่มนะครับ add a new stroke แบบนี้นะครับสำหรับ stroke ตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกที่ห้า point ห้า point แบบนี้นะครับ แล้วก็สีนะครับ พี่จะเลือกสีนี้นะครับ จากนั้นพี่ก็จะมาที่คำว่า Effect นะครับ Distort and Transform เลือก Transform นะครับ ติ๊ก Preview ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้พี่ก็จะเพิ่มค่าเป็น หนึ่ง กับ หนึ่ง นะครับ แล้วตรงนี้ Copy พี่จะใส่ไปเป็น ห้า Copy แบบนี้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็กดโอเคออกมานะครับ จากนั้นนะครับพี่ก็จะทำการเพิ่ม stroke อีกหนึ่งอันนะครับ add new stroke เนี่ยนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ พี่จะเพิ่มเป็น ยี่สิบ point นะครับ เลือกสีเป็นสีนี้ เลือกสีเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้ตัวหนังสือแบบนี้มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่ก็จะ มาตรงคำว่า fill เนี่ยนะครับ ตรงคำว่า fill แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปนะครับ ที่สามเหลี่ยมคว่ำนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า swatch library menu เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปครับ เลือกคำว่า pattern นะครับ แล้วก็ graphic basic graphic แล้วก็มาที่คำว่า basic graphic แล้วก็ line นะครับ เลือกเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันจะมี ลักษณะของเส้นต่างๆ ให้เราเลือก มากมายนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ design ออกมารูปแบบไหนนะครับ ที่พี่เลือกไว้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะครับ ที่เลือกไว้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พี่จะช่องนี้นะครับ เนี่ยครับ พอเราเลือกลักษณะของเส้นปุ๊บ เห็นไหมครับว่าข้างในตัวหนังสือเรามันมีเส้นเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ตอนนี้ มันยังเจาะทะลุถึงพื้นที่จะเพิ่มความโดดโดดเด่นให้กับ ในตัวของมันด้วยการเพิ่ม fill เข้าไปนะครับ พี่ก็เลือกตรงนี้ครับ add new fill นะครับ add new fill fill อันหลังที่เพิ่มมาพี่ต้องการให้มันอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วพี่ต้องการเปลี่ยนสี นะครับ อันนี้พี่ก็คลิกเข้าไปครับ เลือก เลือกที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมคว่ำเนี่ยนะครับ จากนั้นพี่ก็เปลี่ยนสีเป็นสีขาวเนี่ยครับ สร้างความโดดเด่นให้ ลายขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ สร้างตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พี่ต้องการเพิ่ม stroke อีก หนึ่งชั้นนะครับ เราก็คลิกที่ add new stroke แบบนี้นะครับ จากนั้นมันมาอยู่ข้างบน fill นี้ พี่ต้องการให้มันอยู่ข้างล่างสุด เราก็ทำการยกมันออกมานะครับ ก็คือกดเมาส์ขวาดึงลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ ดึงมาให้มันอยู่ข้างล่างพื้นสีขาวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับพี่จะเลือก เส้น เป็น สี่สิบ point แบบนี้นะครับ แล้วพี่ก็จะเปลี่ยน stroke เนี่ยนะครับ จากเส้นเป็นสีปกติมาเป็น เส้นลายนะครับ พี่ก็คลิกเข้าไปในสามเหลี่ยมคว่ำนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า Swatch Library menu เนี่ยนะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Pattern แล้วก็มาที่คำว่า Basic Graphic นะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า Basic Graphic Line นะครับ มันก็จะเกิดหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ พี่ก็จะเลือกไปที่ ตัวนี้นะครับ คลิกเลือกที่ หก แอล พี ไอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีลักษณะ ของฟอนต์วิธีของฟอนต์ Vintage ที่ทำง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะไม่ให้ ถ้าเราจะนำไปเปิดที่ไหนนะครับ เราต้องการจะ create outline ก็เลือกนะครับ เลือกที่ฟอนต์ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ Shift Control Shift แล้วก็ O create outline เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ลองนำไปออกแบบกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้วิธีออกแบบข้อความย้อนยุค Vintage Illustrator ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ